สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคอร์สที่มีชื่อว่า กลยุทธ์ Bull and Bear Trap with Demand Supply
สำหรับคอร์สนี้นะครับ เราจะเรียน Supply and Demand แบบเจาะลึก เราจะเรียนทุกมิติของ Supply and Demand แล้วก็สอนวิธีการนำไปใช้อย่างถูกวิธีให้กับเพื่อนๆนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันคือ Basic นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปสู่รายละเอียดของคอร์สเนี่ย เพื่อนๆต้องรู้จักอะไรบ้าง เรื่องแรกคือเรื่อง Market Manipulate การหลอกล่อของตลาด ตลาดหลอกล่อเราด้วยวิธีการอะไรบ้าง แล้วเราจะมีวิธีการระมัดระวังการหลอกล่อเหล่านี้ได้ยังไง รูปแบบไหนที่ตลาดเริ่มหลอกล่อเราจะได้เรียนรู้กันนะครับ ถัดมาเพื่อนๆจะได้เรียนรู้เรื่อง Candle แล้วก็ Price Action Candle แบบไหนที่เราใช้ประจำ Price Action แบบไหนที่เราได้ใช้บ่อยๆนะครับ ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Support and Resistance แนวรับแนวต้าน แล้วก็เรื่องการ break แล้วก็กลับมาทดสอบ retest นะครับ ว่ารูปแบบไหนเราจะได้ใช้กัน จะมีเทคนิคแบบง่ายๆนะครับ ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Trend Line แล้วก็ Channel ซึ่ง Trend Line กับ Channel เนี่ยเป็นเรื่องปกติทั่วๆไปเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนรู้ไว้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์กับ Supply Demand ได้ ถัดมาเพื่อนๆจะได้เรียนรู้ว่าทำไมเราจึงไม่ควรใช้ Indicator แล้วมีวิธีการแบบไหนที่ดีกว่า Indicator เร็วกว่า Indicator เราจะได้เรียนรู้กัน ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Liquidity ซึ่ง Liquidity เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ ถ้าเพื่อนรู้จัก Liquidity เพื่อนๆจะไม่เป็นเหยื่อของรายใหญ่ ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Supply Demand 01 ซึ่งก็เป็นเบสิกของ Supply Demand นะครับ เราจะวาดรูป Supply Demand ยังไง หน้าตาแบบไหนที่จะเป็น Supply Demand ได้ ถัดมาเพื่อจะได้เรียนรู้เรื่อง Bias เรื่อง Flow เรื่อง Market Structure ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็อยู่ในคอร์สนะครับ แล้วก็หน้าตา Supply Demand ที่เรียนรู้มาเพื่อนๆก็จะได้นำมา Backtest และมาทดลองใช้กัน สำหรับบทที่ 2 เราจะเรียนเรื่อง Trading Mind ก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการเทรดนะครับ สิ่งที่จำเป็นและเพื่อนๆต้องรู้เพื่อการเทรดของเพื่อนเนี่ยราบรื่นไม่เจอปัญหานะครับ เรื่องแรกเราจะเรียนรู้เรื่อง Risk Management ถัดมาเราจะเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาการเทรด ในแต่ละวันว่าเพื่อนๆต้องเรียนรู้อะไร ต้องระวังตัวอะไร และต้องเตรียมตัวยังไงก่อนเข้าเทรดนะครับ เรื่องที่ 3 คือ Advanced Supply Demand เราจะเรียนรู้เรื่อง Fresh Zone แล้วก็โซนที่ถูก test มันแตกต่างยังไง มีความสำคัญยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนรู้จัก Fresh Zone แล้วก็ Test Zone เนี่ย เพื่อนก็จะเลือกเข้าเทรดในโซนที่มีคุณภาพได้ ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Market Maker Spike หน้าตาของ Market Maker เวลาทำราคาล่อหลอกเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ถัดมาเพื่อนๆจะได้เรียนรู้เรื่อง Trend Trader Shakeout กรณีที่เพื่อนๆเลื่อน Trailing Stop แล้วเพื่อนๆโดนหลอก แล้วโดนกิน Trailing Stop หน้าตาเป็นไง และวิธีแก้เป็นแบบไหน ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Bull and Bear Trap ถูกหลอกให้ buy และสุดท้ายต้องมา sell หรือถูกหลอกให้ sell สุดท้ายต้อง buy หน้าตาเป็นไง เราจะได้เรียนรู้กัน เพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Engulf แล้วก็ Spike หน้าตาของ Engulf ราคาทะลุโซนเป็นยังไง ราคาไม่ทะลุแค่หลอก หน้าตาเป็นยังไง เราจะได้เรียนรู้กัน เพื่อนๆจะได้เรียนรู้เรื่อง Trend Bias แล้วก็ข้อควรระวัง Trend Trader หน้าตาเป็นยังไง เราควรจะเข้าเทรดตามเทรนด์หรือเราจะควรเข้าเทรดตาม Bias ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่อง Order Flow Engulf Pattern แล้วก็ Market Zone ถ้าเราไม่เทรดตามเทรนด์เราจะเทรดยังไง โอเคนะครับ ถัดมาเพื่อนจะได้เรียนรู้เรื่องวิธีการเข้าเทรด เราจะ entry แบบ level entry หรือว่า price action entry เพื่อนๆจะได้เรียนรู้กันนะครับ Inside Time Frame วิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าเทรดใน time frame ที่เล็กลง และได้กำไรมากขึ้น ความเสี่ยงน้อยลง ถัดมาเพื่อนๆจะได้เรียนรู้เรื่อง break and retest confluence เราจะใช้ส่วนผสมของการ break และก็การย่อมาร่วมกันทำให้เพื่อนเข้าเทรดได้โดย stop loss ก็เล็กลงแคบลง และถัดมาเพื่อนๆจะได้รู้เรื่องการตั้ง target order การแบ่งทำกำไรออกทีละส่วน ในบทที่ 4 เราจะมี exercise ใน exercise เนี่ยเพื่อนๆก็จะวาด supply demand แล้วผมจะเช็คให้ว่า supply demand ของเพื่อนเข้าใจถูกไหม supply demand แบบเล็กแบบใหญ่ที่มีซ้อนกันเป็นยังไง เพื่อนจะวาดเรื่อง compression มีการ set compression set engulf เพื่อจะได้ capture รูปได้เก็บตัวอย่างจากกราฟจริงนะครับ Break retest เป็นยังไง Market Maker Spike Bull and Bear Trap บทที่ 5 ผมจะมีสรุปแบบง่ายๆ ว่าเราเรียนรู้ไปหลายเรื่องแล้ว เราจะนำมาใช้งานได้ยังไง รวมถึงท่าไม้ตายแบบง่ายๆ ในแต่ละคอร์สเรียนขอให้เพื่อนมีท่าไม้ตายแค่หนึ่งท่า ก็เพียงพอแล้วนะครับ และบทที่ 6 จะเป็นเรื่องโบนัส ซึ่งก็จะเป็นบูปินหรือว่าจะเป็นแบบเคล็ดลับ หรือว่าสรุปย่อของ Supply Demand Setup นะครับ แล้วพบกันในคลาสนะครับ สวัสดีครับ